สวัสดีตอนแลงๆ นะครับเด้อพี่น้อง พามาเลาะโคกนะครับเด้อ นี่เด้อ หาเก็บดอกกระเจียวผักหวานไปพอได้แล้วแลงครับพี่น้อง นี่ ดอกอ่อนๆ ครับพี่น้อง ดอกงาม นี่พี่น้อง กำลังงามเลยครับ หวานๆ แซ่บๆ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่พี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ตอนแลงเลาะโคก ยามนี้บ่อึดแนวกินครับพี่น้อง กระเจียว เอาไปลวกจ้ำแจ่วครับพี่น้อง แซ่บคัก หาเลาะไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ก็พอแล้ว นี่ก็ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้ผักหวานนำ ยอดอ่อนๆ ครับ เลาะดอกกระเจียว ได้ผักหวานเมือนำ นี่พี่น้องงามๆ เลย ขึ้นคู่เลยครับ ขึ้นคู่เลย กระเจียวครับพี่น้อง หาเก็บพอได้แล้วแลงครับพี่น้อง เอาไปลวกกินจ้ำแจ่วเด้อครับเด้อ ต้องเอาหลายครับ มีหลายบ่เก็บหลายครับพี่น้อง เอาพอดีกินแลงครับ แล้วแลง นี่ครับผักหวาน ได้ผักหวานมานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ